สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ทุ่งสว่างนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขปู่ทุ่งสว่าง งวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ก็ให้ หกสี่ นะคะ มา หกสาม นะคะคุณผู้ชม เมื่อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันไหมนะคะว่า ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ เพื่อได้โชคใส่ปีใหม่นะคะผู้ชม เอาแนวทางมีงวดเข่างวดหลุดนะคะ พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำแม่หมูค่ะ
การครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้าเจริญพรเจริญพร
ครับ เขามาหาอีกคือเก่า
อืม
นะครับท่านผู้ชมมาหาปู นะครับ มาถามปูเพื่อได้โชคใส่ต้นปี
อืม
ครับผม
หกสี่สี่หกมันก็บ่เข้าเนาะหลุด
ครับงวดที่ผ่านมาปูให้หกสี่ท่านผู้ชม
มาหกสามนะคะ
ปูให้หกสี่นะครับอ่า มาหกสาม
อืม
อืม เอางวดนี้จังไดปู
อืม งวดนี้ก็นี่แหละเนี่ย
ปูเขียนให้แล้วท่านผู้ชม
เออเขียนได้แล้วนะ
มีสามตัวพอมาปู
อืมสามตัวมีสอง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 หาง
สามตัวสองหาง
อ่า
อืม
เลขตัวเดียวนี่แหละ
งวดนี้ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างมาปู
แม่น
อืม
อืม
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เพื่อได้โชค
อืม ไปลองเบิ่ง
ใส่ ใส่ต้นปีใหม่เนาะปูเนาะ
ปี เออต้นปีใหม่
เออหาได้โชคหาได้มัน
ปีใหม่แล้วฉลองอีก
หาได้ฉลองอีกเนาะปูเนาะ
เออ เออ
เออ
เออ
อืม
ฉลองไอ้ไอ้ไอ้พ้นปีใหม่ไปแล้ว
ครับ ได้ลอตเตอรี่หรือเปล่าปู
อืม
ได้ลอตเตอรี่หรือเปล่าครับ
ไปหาไว้แล้ว
หาไปแล้วปูว่า
หาไปได้ ห้าหกเจ็ดใบแล้ว
ชุดบนสามตัวมีตัวใดแน่ครับปู
อืมเอาห้าห้าสองเก้า
ครับ
สามสองเก้า
ห้าสองเก้า
นะ
สามสองเก้า
นะ
สองตัว
นะ
สองตัวตัวใดปู
สองตัวสองเก้า
สองเก้าเม็ดเดียว
นะเม็ดเดียว
สองเก้าเม็ดเดียว
อ่า
โอ้นี่แหละท่านผู้ชม ปูให้บ่หลายคูเด้งวดที่แล้วปูก็ให้สองคูนะปูเนาะ
นะ
ให้หกสี่
อืม
ดอกหกสาม
นะ
เออ มาหาปูมิตรเฉียดท่านผู้ชม เออ ต้นปีเนี่ยแล้วนะปูเนาะ
อืม
อืม อันนี้ปูก็เขียนให้แล้วล่างตัวใดครับปู
ล่างน่ะสิบเก้าสี่เก้า
หนึ่งเก้ากับสี่เก้า
อ่าเก้าอยู่หลักหน่วยละล่าง
ล่างเก้าอยู่หลักหน่วย
อืม
ครับผม
นักไปจั่งซั้น
อืม ถ้าลอตเตอรี่เอาสองคู่นี้
อ่าสองคู่นั่นน่ะ
หนึ่งเก้ากับสี่เก้า
อืม
ท่านผู้ชมปูว่าถ้าหาลอตเตอรี่ก็คือ หนึ่งเก้า กับสี่เก้านะปูเขียนใส่นี่ให้แล้ว เดี๋ยวเบ้าเท่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้
อืม
ถ้าสามตัวนี่ห้าสองเก้า
แม่น
สามสองเก้า
แม่น
ครับ
หลักร้อยกันมาหามาสาม
หลักร้อยมาหากับสาม
อ่า
ครับ งวดนี้ขอปูสามตัวนำท่านผู้ชม นะครับ เพื่อได้โชคได้มันใส่ต้นปี สามตัวกับหาลอตเตอรี่ไว้ได้นี่น้องปูเนาะ
ได้
เผื่อมารางวัลไงเด้
ว้าบ่ทาบ่บ่แน่ละ
อ่า
เออ
ห้าสองเก้า
เออ
สามสองเก้าท่านผู้ชม
อืม
ถ้าถ้าสองตัวนี้คือสองเก้าเม็ดเดียว
อ่า
สองเก้าเม็ดเดียวกะโอ้ตรงกับเลขฝันเบาเถาอยู่เด้
อืม
ฝันว่าผู้เฒ่าอุ้มไก่มาหาตัว
นั่นเห็นบ่ล่ะ
เพิ่นให้เบ้าเฒ่าไว้ให้เบ้าเฒ่าสามตัวเพิ่นว่าให้สามตัว เก้าสี่สี่เก้าก็ตรงกับของปูอยู่เด้
อืม
จ้ะ
เพิ่นให้ไก่ให้ให้เบ้าเฒ่าอุ้มมาสามตัวให้สามตัวว่าสั่นเพิ่นว่าให้สามตัวเก้าสี่หก
อืม
ตรงกับของปูอยู่เด้แล้วก็เพิ่นอุ้มไว้สองตัวไม่ปู
อืม
ผมก็เลยตีเป็นเก้าสอง อืม
เพราะเพราะเพราะในเลขตัวไอ้นั่นมันมันสิมาหนึ่งเท่าใดหนึ่งสี่ห้าแปดสี่ห้าหนึ่ง
เลขกันในปู
เลขล่าง
เลขล่าง
มาตัวหนึ่ง
แปดสี่ห้าหนึ่งมาหนึ่งตัว
แม่น
แปดสี่ห้าหนึ่งมาหนึ่งตัว
หลัก
เอามาจับใส่เก่าบ่คะบัดนี้
นะครับ
อืมหลัก
เอามาจับใส่เก่าบ่คะ
หลักหน่วยมันมากอ่ะหนึ่งสามเก้าอ่ะ
หลักหน่วยหนึ่งสามเก้าแต่ว่าปูเด่นเก้า
ค่ะ
อ่าแปด แปดสี่ห้าหนึ่ง
ครับ
บ่มานำกัน
ครับ
แปดสี่ห้าหนึ่งไม่มาด้วยกัน
อืม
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 ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว เอาชุดล่างปูจับให้
ฟันไปเลยหนึ่งเก้าสี่เก้า
หนึ่งเก้ากับสี่เก้า
โอ้ค่ะ
อืม
เด่นซ้ำกันบ่ปู
อืม
เด่นซ้ำกัน
หมดไปทั้งสี่เก้าคนแล้วนาย
เน้นที่สี่เก้าปูเขียนให้อยู่เน้นสี่เก้า
เน้นเน้นสี่เก้าอ่า
ถ้าวงวงสี่เก้าเม็ดเดียว
แมน
ถ้าบนสองเก้าเม็ดเดียว
แมน
อืมท่านผู้ชม เอานะครับเพื่อได้โชคได้มาน้ำปู เดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆ
อืม
นะปูเขียนมาให้แล้วนี่ นะปูเขียนตัวใหญ่ท่านผู้ชม นี่ครับปูเขียนยื่นให้อืม เอาจังมาเบิ่งน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเบาเท่าเขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับนี่ ปูเขียนให้
ไปสิบบาทสิบบาทเนาะ
ฝันดีป่ะปู
โอ้ยครับ
คักมันบ่
<laughs> เมีย
อ่า ได้เฮ่แท้ๆบ่ปู
เออ
อืมได้เฮ่แท้ๆปูว่า
หลุดบ่โดนเนาะ
อ่า
ตึง
ต้นปีนี้ตำตึงเล่นบ่ปู อืม ครับ
ปีใหม่แล้วมันสิบ่อันนั้นอยู่บ่
อ่าจะได้โชคได้มานบ่ปู
คืออยู่ดิ
ปู่ทุ่งสว่างนะครับ สองมกราคม หกแปด นะครับชุดบนนะครับผม นะครับชุดสามตัว ห้าสองเก้านะครับ สามสองเก้านะครับเม็ดเดียว สองเก้า
นั่นล่ะ
เน้นหางใดล่ะปู เน้นหางใดครับผม
เน้นห้าสองเก้าพี่แล้ว
เน้นห้าสองเก้า
นะ
นะครับเน้นห้าสองเก้าวงเม็ดเดียว นะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ปูเขียนให้นะครับ ชุดล่าง หนึ่งเก้า กับสี่เก้า
วงสี่เก้า
วงสี่เก้าครับท่านผู้ชม ปูว่าวงที่สี่เก้า นะครับผม นะครับหนึ่งเก้าเป็นตัวรอง นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนี่ครับผม เอา นะปู่ทุ่งสว่าง นะเพื่อได้โชคน้ำปู ล่างสองคูแต่ว่าหนึ่งเก้านี่เบ้าเท่าเก่าลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่ท่านผู้ชม อ่า
มีสิทธิ์
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งปู นะครับ
มีสิทธิ์
ปูเน้นที่สี่เก้า นะครับผม สามตัวห้าสองเก้านะครับกับสามสองเก้า นะครับผู้ใดมักหาสองสามสองนี่ตัดเอาบ่ปูมีมีมามีโอกาสมาบ่
เออ บ่
คือสองเก้าอย่างเดียว
อืม
สองเก้าอย่างเดียว
อ่าสองเก้าอย่าง
ห้าเก้านี่เลยค่ะปู่
อืม
ห้าเก้าก็ยาก
ยากตีปู
ไม่อยากมันบ่ค่ะ
ยากหมด
อืม ครับเต็นที่สองเก้า เม็ดเดียว ล่างหนึ่งเก้ากับสี่เก้าท่านผู้ชมหาลอตเตอรี่ไว้เลยสี่เก้า นะครับชุดบนสามตัวห้าสองเก้า สามสองเก้านี่ตัวร่อง นะครับหาลอตเตอรี่ไปเลยปูว่านะครับ
บ่แน่บ่แน่เด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
คันถือตัวหลังสามตัวแล้ว
ครับอ่า
ถือสามตัวหน้ามันสิ <laughs> อ่า
อ่าหาลุ้นรางวัลใหญ่นะปูเนาะอืม
รางวัลที่หนึ่งนะคะปู่
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
รางวัลที่หนึ่ง
อ่า หาลุ้นรางวัลใหญ่ท่านผู้ชมปูว่า
มาเก้าคือ
ครับ
เก้าบนเก้าล่าง
ลอตเตอรี่หาตัวใดละปูปูหาตัวใดลอตเตอรี่
หาสี่เก้ากับหนึ่งเก้านี่
หาสี่เก้ากับหนึ่งเก้านี่
อ่า
โอ้ท่านผู้ชม
นั่นแหละ
นะครับปูว่าหาสี่เก้ากับหนึ่งเก้านี่แหละได้บ่ละปู
ไม่ได้ห้าหกใบ
ได้หาหกใบ
ยัง
ผมก็ได้อยุหนึ่งเก้านี่ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ยังยังสอง
อ่า
มันไปจังไดเบิดบุคนนั่นแหละ
<laughs> เออ
บ่ใครมีแหมแต่ละเจ้า
ครับ
ค่ะ
เขาเขาเจ้าไปหามันดังเนาะตัวนี้
ตอนเน้นคักๆคือสี่เก้า
แม่น
สี่เก้าปูว่าท่านผู้ชมนะครับเอา
เพราะว่าคันเราสิตีใส่ หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งเก้าก็เป็นมากะยาก
ครับ
ค่ะปู่
คันสี่สี่เก้านี่โอ้คือ
ถ้าเก้าเก้ามาหน่วยมาปู
แม่นเก้ามาหน่วย
ถ้าเก้าล่างปูบอกเก้ามาหน่วย
เก้ามาหน่วยเอามา
เก้ามาหน่วย
เอามาใส่กับ แปดสี่ห้าหนึ่ง
อืมครับอืม
ตัวหานี่มันเป็น เป็นดับดับบนนี่ละ
ครับ อืม
เป็นเลขดับบนนี่ละ
ครับปู
ตอนนั้นก็มาหลักร้อยได้
ครับอืม
จังซี่
เอานะครับปู
มันก็บ่แน่
อ่ะท่านผู้ชมอันนี้ปูเขียน นี่ครับ
ก็ซื้อแต่เท่านี้ล่ะ
เอาบ่หลายคู่เนาะปูเนาะ
เออ
บนผู้ใดมักตัวเดียวคือสองเก้า
อืม
นะครับล่างคือสี่เก้าแต่ว่าร่องไว้แน่หนึ่งเก้าแค่นั้น
อืม
สามคู่นี่ติดไว้เลยบนล่างนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยสองเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้านะผู้ใดมักสามตัวกะห้าสองเก้า สามสองเก้าท่านผู้ชมอ่า ฝันดีติปู
เออครับ
อืม
<laughs>
จังไหนคือว่าฝันคักปู
อืมอืม โอ้ย ฝันไปจั่งใดมีแต่เขาสิมนต์ไปงานได้ล่ะเนี่ย <laughs> อา
อืม มีแต่ญาติโยมม่นไปงาน
อามันสิมนต์ไปงานเนาะ
ครับ
มันได้หลายแล้วมันสิบ่แม่นอยู่บ่
<laughs> ว่ามันเขาว่ามันจะโชคมานะติปู
<laughs> เออ
อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจั่งใดล่ะ
อ่านะปู
<laughs>
<laughs>
ถูกรางถูกรางวัลที่หนึ่งมาเขาสิเอิ้นจั่งใดล่ะบัด
เออ
โอ้ย
บ่าวเฒ่าก็ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วท่านผู้ชมหนึ่งเก้าที่บ่าวเฒ่าหยิบนั่นแหละครับผมแผงเจลอตเตอรี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเพราะว่าตรงกับจากนครพนมพร้อมนะครับนครพนมเพิ่นเน้นให้
อืม อืม
หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า ก็มีมีสิทธิ์อะ
ครับปูอืม
มีสิทธิ์ได้
อ่า แต่ว่าปูเน้นสี่เก้า
อืมมักสี่เก้า
ถ้าถ้าไปหาลอตเตอรี่ปูจะเน้นตัวนี้เลย
สั่งมันแต่หกสี่งวดที่แล้ว <laughs>
เนาะ หกสี่ท่านผู้ชมงวดที่แล้วปูให้หกสี่
อืม
ให้หกสี่ออก หกสามอืมบ่เข้างวดที่แล้วมาหาปูปูให้หกสี่ อ่า เอานะปูหาได้โชคเซ อ่า ต้นปีหกแปด
เนี่ย
ท่านผู้ชมหาได้โชคน้ำปู นะครับสามตัว ห้าสองเก้านะครับตัวเน้นเลยหาสองเก้านะครับผมสามสองเก้าตัวรองบนเม็ดเดียวคือสองเก้า นะครับล่างหนึ่งเก้ากับสี่เก้า นะครับชุดล่างปูเน้นคักๆก็คือสี่เก้าแต่ว่าสามคูนี่ครับสองเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้า หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผมติดไปเลยสามคู นะครับเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้าหามักก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง นะครับบ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆ
อืม
นะครับมีเขามีหลุดนะครับปูก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดนะปู
เออ
เออเป็นแนวทางให้
<laughs> ผู้มันผู้มันอยู่กรุงเทพเนาะ
เออเป็นแนวทางให้หาเฮามักท่านผู้ชม เอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับขอให้โชคให้ได้มานขอให้เฮงๆ กราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม
อืม
เอาสาธุครับปู
อืมเจริญพรเจริญพร
สาธุค่ะ ขอให้ได้โชคได้มาน้ำปูเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ